วันนี้ผมมา ยืนในโกนะฮะ เข้าไปในโกเลยเนี่ยเส้นโก นะ เหยียบเข้าไปก็เข้าแล้วประตูเข้าแล้ว เอาตัวมาเข้าเป็นโกเลยนะ ด้วยสโลแกน1โหวต ของประชาชนนะฮะ1โหวตประชาชนก็เหมือนกับยิงเข้า1ประตูนั่นเอง ลูกบอลก็เหมือนกัน1โหวตอ่ะ1คะแนนอ่ะ1โหวตของท่านอ่ะ นะ ท่านเอา1เสียงท่านนั่นแหละครับส่งเป็นใบแสดงเจตจำนงนะครับ ซัดตุ้งลูกเดียวก็ชนะแล้วในเกมฟุตบอลอ่ะถึงแม้จะยิงกันเป็น20ลูกลูกที่21ก็ชนะแล้วนะลูกที่21ชนะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรามีรัฐธรรมนูญมา20ฉบับ เพราะฉะนั้นซัด ตุ้มเข้าไปเลยนะฮะเรียกว่าไม่มีอีกต่อไปละไม่ใช้บริการรัฐธรรมนูญอีกแล้วนะจบสิ้นไม่มี นะด้วยลูกพิฆาตของประชาชนนี่เอง1โหวต เพราะฉะนั้นผมจะให้สโลแกนว่า1โหวต1ประตูเท่ากับ Win take all ก็คือได้ทั้งหมดของประเทศไทยได้ประเทศไทยหมดเลยก็เรียกว่าเป็นการปฏิวัติประเทศไทยนั่นเองนะครับ พูดง่ายๆปฏิวัติประเทศไทยอ่ะโดยประชาชนใช้1โหวตของตัวเอง นะไม่ต้องรอให้ทหารเขาลากรถถังมา ประชาชนนี่แหละครับทำการปฏิวัติเองเลยนะครับโดยคนแรงงาน นะ มาอาสานำเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุดต่อจากรัฐบาลตู่นะ คนแรงงานผมนะฮะเป็นคนแรงงานตกงานนะฮะสิ้นเดือนนี้ก็ตกงานแล้วไม่มีงานแล้วครับ ตกงานวันที่1วันแรงงานพอดีเลยนะ <laughs> ตลกมากนะเมื่อตกแล้วเนี่ยทำไงอ่ะก็ต้องไปเป็นโจรนะครับมันไม่มีอะไรเนี่ยครับโจรปล้น สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนนะแต่แบบนั้นเพราะมันต้องกินต้องอยู่ไง จะทำไงอ่ะ ทีนี้ปล้นคนมันก็อย่างนั้นแหละนะ ปล้นไปมันก็ได้ทีละลายเหนื่อยเปล่าๆกว่าจะได้เงิน นะลำบากอีกเพราะนั้นวิธีปล้นที่ฉลาดที่สุดก็คือ ปล้นประเทศเลยปล้นตัวประเทศไทยเลยเพราะมันมั่งคั่งสูงอ่ะมั่งคั่งกว่าคนทั้งหลายเดินตามถนนนะ เราปล้นตัวประเทศดีกว่ามันมั่งคั่งเยอะ เพราะนั้น เราต้อง ทำการ ปล้นประเทศก็คือปฏิวัตินั่นเอง นะ นะ เหมือนกันไหมคำเดียวกันไหมอันเดียวกันไหมอารมณ์เดียวกันไหม นะเหมือนกันนะครับเพราะว่าปล้นแล้วมันได้หมดนะ win take all ได้หมด <laughs> ก็เหมือนกับ แต่การปล้นครั้งนี้ไม่ต้องถือมีดดาบถือมีดไปจี้ไปเขาจะมุมซอกตุมมุมตึกอะไรไม่ต้อง แล้วก็ไม่ต้องทหารมาลากรถถังไม่ต้อง นะมันเป็นการปล้นที่แบบถูกต้องนะฮะ ถูกหลักวิชาด้วยนะ เพราะเมื่อใดประเทศใดก็แล้วแต่นะปล่อยให้ประชาชนอดอยากอะ รัฐบาลอยู่ไม่ได้หรอกครับ <laughs> เป็นเรื่องธรรมดารัฐบาลไหนก็อยู่ไม่ได้ครับเพราะฉะนั้น ประชาชนอดอยากแล้วงานก็ตกนะเพราะฉะนั้น แทนที่จะไปปล้นคนด้วยกันปล้นประเทศดีกว่าประเทศมั่งคั่งร่ำรวยนะมาปล้นประเทศกันดีกว่าจึงเชิญชวน ประชาชนไทยนะฮะเชิญชวนไปที่สถาบันครอบครัวเลยนะไม่เชิญไปตัวบุคคลไปสถาบันครอบครัวให้สถาบันครอบครัวนี่แหละครับ นะครับ ทำการ ตั้ง เป็นกองบัญชาการนะกองบัญชาการเขาเรียกว่า ตั้งเป็น องค์การตำบลมหาอำนาจจึงจะถูกต้องถูกหลัก เพราะว่าเป็นผู้ที่จะมาเอาอำนาจแห่งรัฐตอนนั้นก็จะตั้งเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจนั่นเองนะครับ ซึ่งองค์การตำบลมหาอำนาจมันมีทุกๆตำบลไง มันมีเต็มพื้นที่ประเทศไทยหมดดังนั้นทุกตำบลแล้วทำเหมือนกันหมดก็คือสถาบันครอบครัวนะอยู่ในทุกตำบลนะก็รวมตัวกันจัดตั้งเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจนะครับเมื่อจัดตั้งเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจแล้ว ก็รวบรวมใบแสดงเจตจำนงของลูกบ้านในแต่ละตำบลนั่นเองนะ รวบรวมทุกตำบลมันก็รู้ยอดแล้วแล้วให้พระเป็นผู้นับเพราะเราจะสร้างรัฐพุทธเนี่ย พระก็เป็นผู้นับเสียง ไม่โกงไม่โกหก เชื่อถือได้ยิ่งกว่ากกต.นะฮะเชื่อถือได้ยิ่งกว่ากกต.นะครับท่านก็เห็นว่าข่าวช่วงนี้กกต.ก็ เละเทะนะฮะ <laughs> ให้ใบส้มไปก็เละเทะละนะฮะ เพราะนั้นมันไอ้ระบบอะไรของประเทศไทยที่มันตั้งมันเนี่ยมันไม่น่าเชื่อถือหมดเลยมัน ตั้งผิดเพี้ยนไปหมดมันเป็นประเทศไทยตัวปลอมไม่ใช่ประเทศไทยตัวจริง นะผมไม่พูดอยู่เสมอย้ำอยู่เสมอย้ำไม่บ่อยเพราะท่านไม่เชื่อเด็ดขาดแต่บัดนี้ท่านได้ยินกับหูได้เห็นกับตา เห็นและอาการของประเทศไทยมันก็รู้แล้วว่าโอ้โหมัน ปล่อยกันมาได้ยังไงมันดำรงกันอยู่ได้ยังไงนี่มันต้องเลิกกันแล้วนะ เพราะนั้นมันต้องเลิกแล้วเป็นประเทศไทยตัวปลอมเลิกได้แล้วฮะ มาเป็นตัวจริงสักทีนะก็ต้องทำการชำระสาสาง โละทิ้งอ่ะโละทิ้งหมดเลยของกงของเก่าที่ใช้กันมาแบบเพี้ยนกันเป็นเวลายาวนานอย่างต่อเนื่องสืบเนื่องกันมาถึง90 ปี ไม่ใช่ประเทศไทยตัวจริงนะเป็นประเทศไทยตัวปลอมมาถึง90 ปี นะฮะซึ่งมันต้องทิ้งอย่างเดียวมันไม่สามารถที่มาเยียวยาแล้ว ทิ้งหมดเลยทิ้งไปที่ว่าประเทศไทยจะถูกทิ้งหมด แทบทุกวงการทิ้งหมดเลยตั้งแต่รัฐธรรมนูญลงไปทิ้งเกลี้ยงหมดเลย นะ แล้วมาเริ่มต้นใหม่กันด้วยระบบระบอบการปกครองใหม่ด้วย mindset ใหม่ด้วยแพลตฟอร์มใหม่ ที่ผมออกแบบไว้ให้เรียบร้อยแล้วอยู่ใน Roadmap 2นั่นเองนะครับ เป็น Roadmap 2ที่เราต้องเรียนรู้กันนะในคลิปวิดีโอเรียนรู้แล้วก็จะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมไตรแล้วก็จะสมัคร เป็นสี่ภูมิพลสี่ภูมิพลก็จะเป็น ผู้ที่ดูแลประเทศเองนะขับเคลื่อนประเทศเองแทนรัฐบาล ที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้นะเพราะฉะนั้นผมจึงมาเป็นผู้อาสานะ รับ นะรับจ็อบว่างั้นรับจ็อบสร้างประเทศไทยมหาอำนาจขึ้นผมมาเสนอตัวเป็นผู้ รับจ็อบรับจ็อบก็คือ มาอาสาสร้าง มาสร้างแล้วท่านก็จ่ายค่าแรงงานก็ก่อสร้างประเทศใหม่ให้เป็นชาติมหาอำนาจให้เป็นชาติไทยตัวจริงอ่ะด้วยระบบระบอบใหม่เนี่ย ก็จ่ายค่าจ้างมาสักผมคิดแค่ 20% 20% นะฮะ นะฮะ 20% แล้วก็ 10% เนี่ยผม ให้กับประชาชนชาวไทยที่ใครอยากจะปฏิวัติประเทศไทย10เรื่องก็เข้ามานะ เสร็จเหลืออีก 10% นั้นก็ เป็นเงินที่ต้องกระจายไปยัง ด้านอื่นๆส่วนผม เอาแค่ 2% พอ นะ 20% ผมเอาแค่ 2% อ่ะแค่นั้นน่ะก็พอแล้ว18ก็ ยกให้ประชาชนนะฮะไปทำกิจกรรมกันนะครับ เป็นแบบนี้นะฮะ 20% ก็ไม่น่าจะมันก็สมควรให้เนี่ยฮะเพราะว่ามาแก้ปัญหาประเทศที่ โอ้โหหมักหมม พอกคางหมูกันถึง90ปีไม่มีหน่วยงานองค์กรใดในประเทศไทยที่สามารถพาออกจากวงจรอุบาทได้ มีคนแรงงานมาอาสาพาออกได้ มีเทคนิคในการพาออกนะ แล้วก็สร้างประเทศไทยใหม่เป็นชาติมหาอำนาจอีกต่างหากนะฮะโดยวางรากฐานนะทำหน้าที่วางรากฐานการเป็นชาติมหาอำนาจ พูดง่ายผมก็คือเหมือนกับคนก่อสร้างตึกเนี่ยตึกข้างหลังเนี่ย ตึก ไปรษณีย์ตึกนู่นตึกขาวใหญ่ๆสูงๆอ่ะ ก่อสร้างตึกหรือตึกอะไรก็แล้วแต่นะฮะตึกทางนี้ก็มีเนี่ย ตึกอะไรก็แล้วแต่ผมเป็นผู้วางระบบวางท่อน้ำ วางโครงสร้างตึกวางท่อน้ำวางระบบไฟ วางระบบต่างๆอ่ะทั้งตึก เพื่อให้คนเข้ามารันงานทำงาน ได้นั่นเองเพราะฉะนั้นค่าออกแบบค่า survey ค่า จัดการค่าอะไรก็แล้วแต่ 20% นี่ก็ถือว่า ไม่ได้แพงเลยนะครับไม่ได้แพงและ 20% ที่ผมได้มา ผมใช้จริงแค่ 2% นั่นเองนะครับ เป็นส่วนตัวไอ้เหลือตั้ง 18% นั้น ยกให้ประชาชน 10% อีก 8% นั้น สำหรับทำกิจกรรมในด้านต่างประเทศในด้านอื่นๆมันยังมีให้ทำอยู่นะครับ ก็ท่านใดสนใจ อยากร่วมอยากสร้างชาติก็เข้ามาสิครับมาเอาตรงนี้นะครับ อันเนี้ย นะ แต่ว่ามันต้องอยู่ในภายใต้การดูแลควบคุมผมเพราะผมเป็นเจ้าของโปรเจกต์เจ้าของโครงการทั้งหมด และส่วนที่ผมได้ 20% นั้น มันเป็นของผมนะฮะแล้วนั้นผมให้ท่านก็คือเหมือนผมไปจ้างให้ท่านมาดูแล มาดูส่วนนี้นะมาดูเนี่ย เอาไปเลยนะ เอาไปเลยนะฮะ แต่ผมว่าแค่ 2% ก็เหลือเฟือแล้วโอ้โหอายุ67แล้วไม่รู้จะเอาไปทำไมเยอะแยะมากมาย นะแค่ที่มีแค่ 2% ก็ กินใช้ไม่หมดละ 2% ก็น้อยแล้วนะ20จาก 20% เอา 2% ก็ถือว่าโอ้โหเพราะนั้นแจ้งให้ทราบแล้วจะได้รู้จะได้เข้าใจว่า เอาแค่นี้เองนิดเดียวไม่ได้เยอะ นะ หรือ 1% ก็ยัง ก็น้อยอยู่ดีอ่ะก็เหลือเฟืออยู่ดีนะแบบนี้เอาละผมเข้าใจจับแจ้งอธิบายกันให้เข้าใจเคลียร์ จะได้เคลียร์นะ ทีนี้ การจะเปลี่ยนประเทศปฏิวัติประเทศมันต้องใช้เม็ดเงินอ่ะแล้วจะเอาเงินที่ไหนอ่ะ เราไม่ต้องใช้กระสุนเราใช้กระสุนเงินที่นี่เงินมันมีอยู่เต็มโลกอยู่แล้วมันมีอยู่นะวิธี สร้างเม็ดเงินที่นี่ก็มีนะฮะเงินมี2แบบแบบที่1แบบ ภายในประเทศกับแบบที่2มาจากต่างประเทศ นะฮะ คือไม่ได้เงินต่างประเทศเอาเงินมาให้นะไม่ใช่นะว่า มาจากต่างประเทศเนี่ยมาจากการไปทำดีลตกลงกับต่างประเทศต่างประเทศ ได้บรรลุข้อตกลงกับเราแล้วแค่เซ็นแก้แค่นั้นเองอะระบบมันเกิดไอ้ระบบที่มันเกิดเนี่ยมันเป็นระบบที่เป็นเวลที่จะสร้างความมั่งคั่ง ในอนาคตอะเอาเวลที่มันจะเกิดขึ้นนั่นแหละครับ มันทำให้เรามีเงินแล้วก็ตีเวลตรงนั้นเสีย ไม่ต้องไปรอให้มัน ตีนบัตรนี้เลยมันก็จะเป็นเงินขึ้นมาเลยก็เอาเงินตรงนี้เรา มาลงทุนก่อนก็เหมือนกับเราไปกู้นั่นแหละแต่มันไม่มีดอกเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ระบบทุนนิยมเลย เราใช้คนละระบบกันเราใช้ระบบการค้า แบบพุทธ cosmic ไม่ได้ใช้ทุนนิยมนะพุทธ cosmic นะฮะ เป็นพุทธนิกายใหม่ที่ประชาชนปกครองตนเองแล้วก็มีระบบการค้าของประชาชนเองเนี่ย นะทีนี้การที่จะได้ตรงนี้ก็ต้องประชาชนต้องเอาหนึ่งเสียงของตัวเองอ่ะ หนึ่งโหวตนั่นนะยิงเข้าประตูให้ได้แค่หนึ่งลูกนี่เองก็ชนะแล้วเพราะในเกมสนามฟุตบอลมันมีสองฝ่ายนั่นเองก็คือฝ่ายผู้ปกครองก็คือฝ่ายรัฐบาลฝ่ายทหารฝ่ายข้าราชการเป็นผู้ปกครอง นะสามอันเนี้ยถ้ารัฐบาล ทหาร ข้าราชการเนี่ยมันเป็นสามฝ่ายเนี่ยไอ้พวกในทุนไม่เกี่ยว สามอันเนี้ยเป็นกลไกรัฐ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเป็นประชาชน ที่ เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยอ่ะนะประชาชนทั้งหลายนะก็มีหลายสาขาอาชีพ ก็รวมตัวกันจ้ะนะรวมตัวกันแล้วจัดตั้งองค์การตำบลอำนาจ ก็ลงแข่งกันนะ ยิงได้หนึ่งลูกก็คือส่งใบแสดงเจมของท่านคือหนึ่งโหวตของท่านนั่นเองก็ถือว่าหนึ่งลูกแล้วถ้าเพียงแค่สั่งกำหนดว่าหนึ่งโหวตของฉันนะ ก็คือหนึ่งลูกนั่นเอง สั่งกำหนดเป็นคำสั่งเลยนะฮะ ดูที่ว่าระหว่างหนึ่งโหวตของท่าน กับรัฐบาลที่จะจัดเลือกตั้งใครจะได้คะแนนมากกว่ากัน นะถ้าเลือกตั้งนะก็ไปทำปรมาณูโหวตโนเข้าคูหาแต่กาโหวตโนนะฮะต้องปากาโหวตโนเพื่อมีหลักฐานให้ปรากฏว่านี่เสียงโหวตโนเป็นการเลือกตัวเองมันชนะกว่าเลือก จนที่สุดคือเลือกเบอร์คนไม่เลือกเบอร์มาเลือกตัวเองก็คือโหวตโนนั่นเองก็โหวตโนคือเลือกตัวท่านเองนะฮะ ไม่ใช่ไม่ไปนะต้องไปคูหานะ แล้วอย่าทำบัตรเสียนะต้องกาบัตรเพื่อเลือกตัวเองอย่าไปทำบัตรตัวเองเสียนะครับ นั่นแหละจึงจะเรียกว่าเป็นการ เลือกตัวเอง ไม่เลือกไอ้ตัวแทนแล้ว มันเป็นหลักฐานนะ ชัดเจนเลยทั่วโลกเขารู้เข้าใจโอ้ประชาชนเลือกตัวเองแล้วปกครองตัวเองแล้วเนี่ยนะ ระบบเราก็มีอยู่แล้วเพียงใช้หนึ่งโหวตท่านเอง ซึ่งหนึ่งโหวตมันก็ไม่ต่างกันหนึ่งลูกอ่ะยิงหนึ่งลูกเข้าโกท่านเองอ่ะ ได้หมด นะได้หมดทุกอย่างได้ประเทศไทยหมดไม่ได้หมดทุกอย่างแล้ว ทุกอย่างอยู่ในการ control ของ ประชาชนทั้งหมดแต่ก่อนที่ประชาชนจะได้ control เต็มสมบูรณ์แบบก็จะต้องเรียนรู้2ปีเพราะฉะนั้นช่วง2ปีผมจะต้องฝึกหัดประชาชนทั้งประเทศอ่ะ ฝึกหัดประชาชนทั้งประเทศนะครับ2ปีเพื่อจะรับอำนาจที่จะปกครองตนเองอ่ะเพราะฉะนั้นของผมก็จะเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลเพื่อดูแลเพื่อเปลี่ยนถ่ายเป็นรัฐบาลเพื่อการเปลี่ยนถ่ายซึ่งมีอำนาจ3ดุลครบถ้วนเลย เป็นอำนาจที่สูงเหนือกว่ารัฐบาลปกติเป็นอำนาจสูงสุด อะไรเป็นมติของรัฐบาล เฉพาะกาลแล้วก็นั่นคือคำสั่งสูงสุด ไม่มีใครมาหยุดมาเบรกได้นะศาลก็หยุดไม่ได้ <laughs> เหนือศาลอีกต่างหาก นี่คืออำนาจของรัฐบาลเฉพาะกาลนะฮะ ก็เชิญท่านที่สนใจอยากจะ แก้ไขประเทศให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ นะท่านก็มานะฮะท่านมัวแต่ไปบ่นไม่ได้เกิดประโยชน์หรอกครับ มาร่วมกับแอดธรรมวิทยาคนแรงงานเนี่ยครับซึ่งผมเป็นไทยเงียบไม่เคยไปร่วมชุมนุมศีรษะใดๆกับกลุ่มใดทั้งสิ้นเลยไม่เคยเลยเป็นไทยเงียบอีกตัวจริง ไม่เคยไปร่วมเลยนะฮะเหตุที่ไม่ไปก็เพราะมีหลักวิชาที่ถูกไงแล้วก็รู้ด้วยผู้นำของแต่ละสีแต่ละกลุ่มไม่สามารถแก้ปัญหาประเทศได้ไม่สามารถจะนำหลุดออกได้ก็เพียงแค่ ไปเปลี่ยนตัวละครอะตัวคนแต่ระบบยังอยู่เหมือนเดิมมันแก้ไม่ได้ครับแต่ผมเนี่ยมันแก้ที่โครงสร้างเลยของประเทศเลยโครงสร้างอำนาจของรัฐของประเทศแก้4แพลตฟอร์มแพลตฟอร์มที่1คืออำนาจการปกครองของประเทศแพลตฟอร์มที่2ก็คือ ระบบการค้าเปลี่ยนระบบการค้าใหม่เพื่อให้ระบบการปกครองมันยั่งยืนมีชีวิตอยู่ได้เพราะระบบการปกครองใหม่มันจะอยู่ได้ยืนยาวนานมันต้องมีระบบการค้ามารองรับ มาส่งดุลมันเป็นของคู่กันซึ่งท่านไม่รู้ความลับนี้ ผมรู้ผมก็เลยจึงมาทำไงจึงบอกให้ท่านรู้ซะเลยมันคือความลับนะ คุณจะไปคิดระบบ การปกครองอย่างเดียวไม่ได้คุณต้อง คิดระบบการค้าด้วย นะและระบบการปกครองคุณอยากเป็นเจ้าของ ระบอบไหนคุณต้องมาสร้างระบบนั้นขึ้นมา คุณต้องมีระบบก่อนคุณจึงจะได้เป็นเจ้าของระบอบเข้าใจไหมอันนี้เป็นความลับอีกเหมือนกันท่านก็ไม่รู้ ที่นี่รู้ก็จึงมาเสนอตัวเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุดต่อจากรัฐบาลตู่นี่แหละครับ แล้วผมก็มีรายชื่อรัฐบาลเฉพาะกาลแล้วท่านใดมีชื่อก็มาชื่อที่ตกหล่นก็ยังมีนะชื่อ อะไรนะพระสินอินทจันทร์ก็เชิญมานะครับ ใครอีกอะ อ๋อนึกตอนนี้นึกไม่ออก <laughs> นึกไม่ออกนึกตัวนี้นึกไม่ออก เอาละ ค่อยๆดูรายชื่อแล้วกัน ส่วนท่านใดไม่มีรายชื่อแต่รู้ว่าตัวเองก็ฉันก็มีดีมีของดีอยากจะช่วยชาติอย่างนั้นท่านก็มาแสดงมาอธิบาย นะเมื่อเห็นเข้าท่าเข้าทางแล้ว ก็บรรจุเลยก็ได้เป็นรัฐบาลเฉพาะกาลเลยท่านมีอำนาจสามดุลนะท่านคิดดูมาได้ง่ายๆเลย อำนาจเหนือกองทัพอีกเหนือศาลอีกอำนาจสามดุลนะโดยประชาชนธรรมดานี่แหละเพียงแต่มาร่วมกับแอดธรรมาธิปไตยเป็นคนแรงงานทำการปฏิวัติประเทศไทยนะฮะ อาสาเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุด นะทำการปฏิวัติแบบซอฟต์พาวเวอร์นั่นเองนะครับ เอาละ ท่านอาจจะเห็นว่าโอ้คนแรงงานมันไม่มีพิสงอะไรมันแค่คนเดียวมันจะแค่ปฏิวัติประเทศได้ยังไงวะ อ้าวแล้วที่ท่านเห็นไอ้พวกที่มีกำลังเยอะๆมีกองกำลังเยอะๆมันปฏิวัติประเทศแล้วมันประเทศมันไปรอดไหมล่ะ ท่านลองถามตัวเองมั่งหรือผมถามกลับไปยังท่าน ไอ้พวกมีโกกองทัพมาอะไรมาทางกองทัพ ไอ้พวกรวยเหมือนกันมา บอกก็รวยแล้วไม่โกงแล้วก็มาเหมือนกัน แล้วพวกไหนอีกอะ พวกเรียนนอกเรียนสูงอีก อาจารย์ทั้งหลายเป็นไง เรามีพวกนี้เต็มประเทศนะฮะ <laughs> แล้วประเทศเป็นไงเละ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 ใช้คำว่าเละ นะแล้วไม่รู้ด้วยว่าตัวเองอยู่ในประเทศผิดเนี่ย แล้วมาเทียบกับคนแรงงานเนี่ยคนแรงงานบอกเลยในคุณอยู่ในประเทศผิดนะ ประเทศไทยตัวปลอมคุณอยู่ ประเทศผิดมาแล้วเป็นประเทศปลอมมาตั้ง90 ปีตั้งแต่เปลี่ยนการปกครอง ใครมาพูดประโยคนี้ไม่มี แกนนำไหนบอกอย่างนี้ไหม ไม่มีเพราะเขาไม่รู้ความจริงไงไอ้นี่คือความจริงเป็นสัจธรรมนะฮะ รู้จักคำว่าสัจธรรมใช่ไหมครับ มันเป็นสัจธรรมอ่ะมันแปลเปลี่ยนไม่ได้มันคือความจริงเลยนะ ยิ่งกว่าจริงอ่ะ มันเป็นประเทศไทยถูกปลอมคุณยังไม่เจอประเทศไทยจริง ประเทศไทยจริงสลบอยู่ ประเทศไทยยังไม่ตาย ถ้าจะตายก็ต่อเมื่อไม่มีระบบกษัตริย์นะประเทศไทยตาย แต่ถ้ายังมีอยู่ แค่สลบอยู่ยังไม่ตัวจริงยังไม่ฟื้นแต่ตัวปลอมมันโชว์ตัวอยู่ทุกๆคณะรัฐบาลเป็นตัวปลอมหมด โชว์ตัวทำงานต่อเนื่องกัน ทำงานต่อเนื่องไม่ให้ประชาชนรู้เรื่อง ไปดื้อๆจนกระทั่งหมดสภาพตอนนี้หมดสภาพไปไหนไม่เป็นละ หมดเขี้ยวเล็บหมดอะไรหมดละ มันก็ถึงจุดที่คนแรงงานก็ มาเสนอตัว ได้จังหวะคนแรงงานบ้างแล้วหลังจากไอ้คนรวยคนเรียนนอกคนเรียนสูงคนมีกองกำลังตำแหน่งใหญ่โตทั้งหลายพวกนี้ล้มเหลวหมดละ หมดสภาพประเทศไทยหมดสภาพ นะอันนี้คนแรงงานมันนำประเทศเองละลองดูที่ว่าคนแรงงานเขาจะพาประเทศไปเป็นชาติมหาอำนาจได้ไหม ท่าน ลองให้โอกาสบ้างสิท่านให้โอกาสมาทุกคณะทุกคนละทุกแบบแล้ว ลองให้คนแรงงานบ้างนะคนแรงงานก็ มาร้องขอทีนี้ท่าน จะเชื่อมั่นได้ไงก็ท่านก็ดูคลิปวิดีโอผมแล้วท่านจะเห็นว่ามันแตกต่างจากทุกๆม็อบทุกๆพรรคทุกๆรัฐบาล นะทุกๆกลุ่มใดๆสิ้นเลยท่านดูคลิปท่านก็จะรู้แล้วมันแตกต่างกันนะแล้วสมองท่านมันจะประเมินมันจะบอกท่านเองว่าอันไหนที่ท่านจะต้องเลือกเอาไปใช้นะระหว่างของคนแรงงานกับคนเรียนนอกเรียนสูง นะ แต่ที่นี่ไม่ได้รังเกียจนะฮะพวกที่เรียนนอกเรียนสูงที่ มีความรู้จริงก็มีส่วนพวกที่เรียนนอกเรียนสูงตำแหน่งใหญ่โตอะไรพวก ไอ้พวกนี้พวกที่ เรียกพวกอะไรพวก บ่อนทำลายชาติอ่ะ มันก็มีแต่ส่วนมากมันจะคนดีไม่คนดีไม่มีโอกาสได้มา ส่วนคนเลวระยำทั้งนั้นอ่ะที่ได้ตำแหน่งกันอยู่เงี้ยนะมา เต็มอยู่เนี่ยเพราะนั้นถึงเวลาหมดยุคมาละมันไม่มีละคราวนี้ประชาชนปกครองตัวเองละไม่มีพวก บ้าบอพวกนั้นอีกละ นะ เอาละผมพูดมานี่ก็คงเห็นภาพแล้วนะ ว่ามันจะต้องเกิดสิ่งใหม่แล้วล่ะนะและการเกิดไม่ได้ยาก นะเพียงแต่ท่าน เปิดโอกาสให้คนแรงงานบ้างนะครับนะเปิดโอกาสให้คนแรงงานบ้างนะครับ แล้วก็ท่านที่มีองค์ความรู้ คนแรงงานก็จะเชิญมา รับใช้คนแรงงานบ้าง เนี่ยคนแรงงานทั้งหลายท่านทั้งหลายท่านเพื่อ เรียกต้องดรทั้งหลายมารับใช้ได้แล้วเพราะเขามีความเป็น special ในแต่ละด้านก็เรียกมาใช้ แต่เรื่องของการ ปกครองประเทศอำนาจรัฐเนี่ยต้องเป็นของประชาชนเป็นหน้าที่ของประชาชน ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยก็ต้องมาดูแลตรงนี้นะครับต้องแสดงบทบาทนะฮะ แสดงจึงไปเรียกผู้ที่มีความสามารถเฉพาะด้าน special ที่เรียนต้องเรียนนอกต้องด็อกเตอร์ทั้งหลายมาทำให้เฉพาะอย่างเฉพาะด้านเนี่ย ไม่ต้องมาทำด้านการเมืองเขาไม่รู้เรื่อง นะให้มาทำเขาก็ไม่รู้เรื่องประเทศมันจึงได้ วนกันอย่างนี้เพราะมันไม่รู้เรื่องไม่รู้หลักวิชาแล้วเขาก็ไม่รู้ไม่ครบหลักวิชาอีกต่างหาก มันก็เละดิครับมันถึงเป็นเละกันมาตลอดเวลา ดังนั้น จบได้แล้วนะจบได้แล้วแล้วมาตั้งต้นกันใหม่ให้ถูกหลักวิชานะ ขอเชิญชาวไทยทุกท่าน ร่วม นะฮะ สร้างปรากฏการณ์ใหม่ ด้วยการ ตอบแทนคุณแผ่นดิน ตอบแทนคุณแผ่นดินฮะด้วยการรับสมัคร เป็นสี่ภูมิพล เท่านั้นประเทศไทย ใหม่เกิดเลยแข็งแกร่ง ยิ่งใหญ่ จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนไทย มันเป็นบทบาทเป็นลิขิต เป็นลิขิตของประเทศที่มีอยู่แล้วเมื่อถึงร.10ประเทศจะต้องเป็นประเทศ ไทยใหม่หมดเลย เกิดใหม่ ทุกอย่างใหม่หมดนั่นคือลิขิตของประเทศบัดนี้มาถึงร.10แล้ว ขอเชิญท่านเรียนรู้ เส้นทางใหม่อยู่ในรถแบบ2ของประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศไทยจริงๆของแอดธรรมาธิปไตยได้ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วขอเชิญก็เรียนรู้ทุกท่านครับ สวัสดีครับและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เส้นทาง อริยะและประเสริฐ ของประเทศไทยตัวจริงในยุค AI ยินดีต้อนรับทุกท่านครับสวัสดีครับ